เกือบไม่รอดโอ้ ท่วมท่อเลยมั้งเมื่อกี้ เหมือนจะท่วมเครื่องเลยไปได้ไหมเนี่ยเฮ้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 ย ไอ้เฮ้ยเฮ้ยอย่ามีงูนะเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยลงดีกว่าวะ โอ้เสียวเลยเมื่อกี้หาเอ้ยโอ้ยลึกลึก อย่าพังนะเว้ยรถกู ไม่มีตังค์ซ่อมนะ อ่ะเดี๋ยว วันนี้พา ไปดูคนหาปลานะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ผมมาก็เกือบ7 โมงละ เพราะเมื่อคืนฝนตกหนักเลยนะครับ น้ำน่าจะขึ้นเยอะอยู่นะตกตั้งแต่ ตี 1:30อ่ะ ถึงเช้าๆนี่แหละ ถึงประมาณ6 โมงมั้งประมาณนั้นนะ ตอนเย็นเขาก็จะมาเอาพวก เครื่องมือดักนะ มาลงไว้ แล้วก็พอตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะมาละ น้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้นอยู่ โอ้เฮ้ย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 เฮีย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยลึกเฮีย ชิบหาย อย่าพังนะเว้ยรถกู ไม่มีตังค์ซ่อมนะ โอ้เมื่อกี้เสียวเลย โอ้ยลึกลึก เสียวเลยเมื่อกี้หาเอ้ยเกือบไม่รอด เนี่ยน้ำสูงมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปถึงฝั่งนะเว้ย เดี๋ยว ถึงตีนเลย ไปกันต่อ ตรงนู้นน่ะลึกนะตรงที่รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่อะตรงนู้นน่ะ โอ้โหมันท่วมตลอดทางเลยอันนี้ เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ไปได้ไหมน่ะ โอ้เฮ้ยเสียวเลยว่ะเฮ้ย ท่วมท่อ เฮ้ยลงดีกว่าวะ โอ้เฮ้ยโคตรเสียว แล้วอะมาดักได้เยอะวะ
เนี่ย
โอ้โห
พอได้
เดี๋ยวดูหน่อย เห็นไหมล่ะเฮ้ย โอ้โหได้เยอะวะเฮ้ย ปูก็ได้
ได้หมดทุกปลา
<laughs> ขอใช้นี่ยกนะ โอ้โหรอด เสียวเลยกู เดี๋ยวไปดูเขายกอะเห็นพอดี มาเจอเขาพอดี นี่เขากำลังกู้ อ๋อปลาน้อยเยอะนะ
มากมันเป็นปลาน้อย
เดี๋ยวขอถ่ายหน่อย แล้วตรงนู้นนะได้ทำไหมนั่นมั้ย อะไรวะที่น้ำไหลอ่ะ อวนเงี้ย่
ไม ได้ลงเอาเรีย
เนี่ย ลี่
ไม่ไหวเลือกไม่ไหว
อ้าวหมดละ
โน่นเลือด
<laughs> ไหวไหวเลย
ขึ้นแรงมากนะ
เงี้ย
ว่าสุโขทัยเต็มหมดก็
นะ <laughs> พี่ว่ามันก็แห้งดีแล้วนะพูดถึงอ่ะว่าน่ะ โอ้โหหานึกว่าจะไม่รอดแล้วตรงเนี้ย
แต่ว่าน่ะมันก็ยุบไปเยอะแล้วนะน้ำอ่ะ
ครึ่งคันเลยอ่ะหายเอ้ย
แค่น้อยน่ะ
ครึ่งคันเลยมาเสียวเลย ถ้าเข้ากองก็เรียบร้อยเลยเนาะ
แล้วเข้ากองก็ดับเลย
มันเข้ามันเหรอ
ไปเข้าวะ
กองแล้วส่งกว่างนะ
กองก็
นี่ครับได้มาละโอ้โห เฮ้ยปลาเล็กนะ
ปลาเล็กปลาสร้อย
เอา เอางี้ไงมา ไปเลยนะลอยไปเลยไง โอ้เฮ้ยใส่เยอะวะ เดี๋ยวมาดักมั่งดีกว่าวะเหรอ จะไม่มีอุปกรณ์แรงนะ <laughs> นี่ โอ้โห แม่ โอ้ปลาสร้อยก็ไปทำแย่อะไรเงี้ย เนี่ยครับ
ไปย่างปลาสร้อยอะ
อ๋อเอ๊ะมันต้องทำก่อนมั้ย
ทำ
นี่ปลา
ย่าง
สร้อยอันนี้ปลาโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลากระดี เนี่ยครับ อันนี้ เฮ้ยอย่ามีงูนะเฮ้ยปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ ไอ้อย่างนะ โอ้โหเสียวเลยกู นี่ปูก็มี เฮ้ยดิ้นอย่าละดิ้นอย่าละเฮ้ยไปแล้วเฮีย ลูกเดียวอะไรไง
ติดเปล่าไม่รู้เนี่ย
มันต้องติดยังอยู่ใกล้กันนะ
ลูกมันก็ไม่ติด
เนี่ย
เนี่ย
อันนี้ได้น้อย
ของลุงก็ไม่ติด
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่ติดทุกลูกละ
เอ
ติดมั่งติดมั่ง
บางลูกก็ชอบเข้าบางลูกก็ไม่ชอบเข้าวะ <laughs> โอ้เฮ้ย โอ้หลายโลนะเนี่ยเรา3-4 โล5 โลแล้วมั้งเหรอ เยอะว่ะ นี่ไป
ปลาอะไรเนะ ปลากดเปล่านี่
จุงแล้วมันจะไม่นั่นไง จุงแล้วน้ำมันจะไม่เข้าหรือไง
มันน้ำมันเข้าท่อนี่ตรงจูงอะ
อยากรู้ว่าล่ะ มีคนจูงรถมาแล้ว
มันไปท่อสองท่อนนะ
อะไรอย่างเงี้ยไม่เข้างั้นน่ะน่ะโห
มันก็เข้าเองแล้วก็ไปแต่มันก็ออก
<laughs> ก็
เย้ยรถกูมาได้ไงวะเนี่ย โอ้มันท่วมเครื่องเลยอะ ขากลับจะรอดป่ะวะต้องวิ่งกลางๆเนาะใช่ไหม โอ้โหขนาดเจ้าถิ่น เขายังต้องจุงอะคิดดูเถอะ
ถ้าหัวเทียนมันแย่แล้ว
โอ้ยนี่อันนึงนี่อันนึง โอ้วับ
ตับตัว
<laughs> ยังดีนะวันนี้ยังมาทันนะ ปกติผมมาแล้วเขาก็เสร็จไปหมดแล้ว เฮ้ยกองเราอยู่สูงเปล่าวะรถเอเวฟอะ
สู งอยู่ข้างบนไหม
เนี่ยโอ้โหใครทำไป
ก็สูงอยู่
ชิบหายแล้วของนี่
ไม่ถึงหรอก ก็มาเช่าหลุย ตามไหม
ไปเจาะกงเจาะกองไว้เปล่าวะเราสวยเลยนะ หลานใช้อยู่ว่าตอนแรกอะ เฮ้ยงู เห็นมั้ยน่ะ
ติดงูด้วย
โอ้โหเสียวเลย
ตายหาไปแล้วมั้ง
เว้ยนี่งู ฮิ
โอ้โหปลา
เฮ้ย
ไม่ต้องปล่อยไหม
มีมั้ย
ไม่มี
หมดเลยมีแต่งู เหรอเว้ย เอาไปซับเป็นท่อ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 นแล้วก็ต้มกินเลย เห็นในคลิป
แต่ทางอีสานเขากินนะงู
เขาในสานะเขาเอาไป เผาไฟหน่อยใช่ไหม แล้วก็แวะท้อง โอ้นี่ได้แล้วได้แล้ว ยังไม่ค่อยเยอะเนอะเราเนี่ยปลาแย่งนะ
แย่ง ฝนตกมันน่าจะติดดีไม่ติด
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
รอบแดง
รอบแดง เนี่ย
รอบแดงรอบยืน
แล้ว ที่โง่อะคืออะไร
โง่ที่มันมีหลายๆวงนี่มันยืดเลยไง
เนี่ย
ที่เขาสั่งซื้อกัน15 วง20 วง30 วงแล้วแต่มันยืดได้มันขวางเลย
อ๋อ
แต่มัน พิษประมง
อ๋อ
จับ
นึกว่าเขาเรียกไอ้โง่นะเนี่ยเนี่ย รอบแดง
แดง ประมงจับนั่นน่ะมันแดง
อะไรก็ไม่รู้
หมดแล้วเหลือ
โอ้ตอนนี้ยืนอยู่กลางน้ำเลย ตอนนี้ยืนอยู่กลางน้ำเลย โอ้ โอ้แล้วขากลับอะเสียวอีกผมอะ กลับไงวะน่ะเราเอ้ย ตรงนี้ลึกสุดแล้วเนี่ย เฮ้อ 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 อย่างลึกอะ เฮ้อจะล้ม โอ้โอ้ เอ้ยมาได้มันต้องกลับได้เนาะ
ใช่ ได้ครับได้
<laughs> ไอ้ตรงนู้นมีอะไรมั้งมีใครทำอะไรมั้งหรือไม่มีละ
ไม่มีแล้วกลับมาหมดไปแล้ว
เนี่ยตรงนู้นลึกกว่านี้มั้งงั้นอะ
ตื้นกว่า
อ๋อแต่ตรงนี้ลึกสุดแล้วใช่ไหม
แต่ตรงนี้ลึกสุดแล้ว
อืมโอเค
โอ้มันข้ามตรงนี้ก่อนนี่น้ำอ่ะ
โอ้โห ลึกสุดแล้วมั้งตรงเนี้ย
ลึกสุดแล้ว
ขึ้นเยอะมั้ง
ก็เยอะนะเนี่ยก็มันน้ำตรงนี้มันไม่ยังไม่มีน้ำเลยอะเอ้า เนี่ย
เอาไปไหนไม่มืดอะ
ขับรถเลยมันล้างรถตรงนี้แหละ
อ๋อเดี๋ยวก็กลับมาไง เออ อ๋อนี่
มันมาตรงนี้โอ้ ขึ้นเยอะอันนี้
เยอะมั้ง
โน่นมันขัดไปแล้วนะ
สมมติเลยเนาะเนี่ย
นั่นแล้วมันขัด
พี่เขา มาล้างรถ พี่ดู นี่ลึก เมื่อกี้นะเห็น พี่ ที่ขับรถไถน้อยนะเขาบอก น้ำขึ้นเยอะมากเลย ฝนตกคืนเดียวอะเมื่อคืนฝนตกแรงอะตกตอนเช้าอะ บอกว่า เมื่อวานเนี่ยยังไม่ขนาดนี้เลย แล้วคนอื่นไปได้แล้วครูก็ต้องไปได้ ขนาดผ่านมาแล้วนะยังเสียวอยู่เลย ไปพร้อมหรือยัง ไปแล้วกูเป็นไงเป็นกัน นี่ดู ดู ดูโอ้โห เนี่ยตอนนี้ท่วมท่อเลยนะ เนี่ย ก็คือ ตลอดมันไม่มืด <laughs> เสียวเลยเนี่ย <laughs> เอ้ยโอ้โห เฮ้ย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  ไอ้เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยรอดรอดไอ้ เห็นรอยน้ำไหม เนี่ย ท่วมท่อเลย โอ้เกือบจะไม่รอด แล้วก็ไอ้รถคันนี้เหมือน ก็มีการดัดแปลงไอ้ กรองอากาศด้วยนะ เนี่ย เหมือนไปเจาะกรองอากาศไว้อะ เสียวๆเลย ถ้ากรองอากาศเดิมๆอะมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกขอไปต่อปรืด อ๋อนี่เขายังละไม่เสร็จ เมื่อกี้แหละเขาจะวางเป็นจุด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 ไปเรื่อยๆนะ โอ้โหเฮ้ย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 นี่ก็สูงสูงโอ้ ลึกท่วมตีเลยนี่ดู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตลอด เฮ้ยเฮ้ยนี่ โอ้ยตรงนี้ก็ลึกว่ะเนาะ มันจะสุดอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่ผมทำ เพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย